สวัสดีผมบ๊อบบี้วันนี้ทุกคนอยู่กับเกม Guns Up mobile เสบียงยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามรบและทหารใหม่ซึ่งในครั้งนี้อาจจะยิ่งใหญ่และยาวนานซึ่งมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะเราจะปล่อยแนวทหารราบ จำนวน3นาย บุกเข้าไปประจำสถานีรบตรงแนวหน้า ยิง missile นำวิถี ปิ้ว ปล่อยพลทหารลูกซอง เอาไปโจมตี เดี๋ยวนะไม่ใช่ลูกซองนี่หว่า grenade launcher หน่วยทหารราบโจมตีแสดงพลังให้ทุกคนเห็นว่าหน่วยทหารราบก็มีประโยชน์ ถึงจะราคาถูกเน้นหมาหมู่ไอ้เปรตสแปมจำนวน ยิงกระสุนเพลิง ดีมากดีมากทุกคนทหารราบตัวน้อยโจมตีเราเน้นจำนวนไม่เน้นคุณภาพ บุกเข้าไป บุกเข้าไปเลยเด็กๆยิงยิงยิงมันยิงมัน อย่ามาดูถูกทหารราคา150สายฟ้านะไอ้เปรตเอ้ย นี่แน่ อีเก๋
คะแนน 3 ดาว
Easy เราโดนโจมตีเราโดนโจมตีหนุ่ม skip เนื้อเรื่องเราไปสู้ไซกลวกไหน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  เมเทโอส หน่วยทหารราบอย่าไปยอมใครเขาเป็นทหารได้ไงมายืนซะโล่งเลยกลางม่านควัน ตายตายเมาควันตาย โจมตีโจมตีเหล่ากีกี้ของฉัน โอ้โหแม่งเอ้ยตายเป็นฝูงเห็ดเป็ดไก่ไม่คิดจะแอบมันหน่อยเหรอวะ ทหารราบตายหมดแล้วทหารราบตายหมดแล้วทหารราบตายแล้ว Open up sky บทเรียนสอนให้เรารู้ว่าเราควรตั้งบังเกอร์ไว้ ตรงนี้ นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันโถมมาเยอะเหลือเกินนะ เลเวลแก้ไขอะไรอ่ะ อ๋อแก้ไขสีรถเหรอ ไม่ใช่สีรถดิสีทหาร สีคลาสสิกก็เป็นสีเขียวอะไม่แต่เราไม่เอาเว้ยเราจะเอาสีแดงเด่นๆเลยแบบเข้าไปกลางทุ่งหญ้าแบบเห็นแบบเห็นแน่ๆ เห็นกู้แน่ๆตรงนั้นน่ะโอเค ซื้อ โอ้เราไม่มีช่างวิศวกรเรามีแค่คนเดียวนะเราก็ใช้เพชรเร่งไปเลย ใช้เงินแก้ปัญหาสี่ไอ้กรวก1เม็ดจ่ายจ่าย จ่ายครับจ่ายมันทำอะไรได้ที่เก็บของเรามีทหารอยู่3นาย ซึ่งถ้าเกิดเราอยากได้ทหารเหมือนอื่นมีระบบกาชาปะ มีตู้ปะตู้กาชาเกมปกติเกมมือถือตาม basic ก็ต้องมีนะโอ้โหแต่แม่งมี Battle Pass ก่อนเลย ผมอยากเห็นตู้อ่ะ มีตู้กาเอ้ยพาซื้อได้เลยปะ มีตู้ไหมอยากจะดูตู้อ่ะตู้กาชา มีป่ะ ลังเคมีนี่ไง ลังไม้วีรบุรุษ690เพชร โอเคเป้าหมายของเรานะนี่คือเป้าหมายของพวกนายที่นายต้องจัดการนะเห็นทหารสีขาวหน้าโง่พวกนั้นไหมไปเลยหน่วยทหารราบหน่วยที่1 3นายตามด้วยหน่วย grenade launcher 1คนบุกโจมตีสแปมทหารไปเรื่อยๆนะ นายต้องสแปมไปเรื่อยๆไม่งั้นนายจะแพ้แน่ๆ เออ ต้องการหมอ medic วิ่งไปแล้วหมอกูตัวไหนวะปล่อย grenade launcher เพิ่มอีก1ตัวทำการกางม่านควันเพื่อสนับสนุน ยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไป บุกโจมตีบุกโจมตี ต้องการหมอต้องการหมอ ยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปอะไรอะของใหม่อะ โอ้ เอาตายเลย Too easy เรามาดูกันต่อเลยไอ้พวกทหารฝึกหัดสงครามเมื่อกี้อาจจะเป็นแค่น้ำจิ้มนะอันนี้คือน่าจะเป็นจานหลักแล้วไปเลยทหารราบ150 บาททหารราบ150 บาททหารราบ150 บาท ตามด้วย grenade แล้วก็ medic บุกเข้าไปบุกเข้าไป จะกางม่านควัน ว่าทหารของเราได้เดินเข้าไปแบบว่องไวไปไปบุกเข้าไปเลยบุกไปไป อาฮาโย ไอ้พวกนี้มันกระจอกจริงเลยครับท่านสุดยอดไปเลย เดี๋ยวพวกกระจอกเนี้ยแหละโอ้โหไฟ กระสุนจากฟากฟ้าปิ้ว ต่ำ ลุยลุยมัน ลุยมันลุยมันเรียก grenade เพิ่มอีกสักคนหนึ่ง คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเปลี่ยนเป้ายิง นั่นแหละนั่นแหละ ใครมันรอดอยู่ตรงนั้นนะนี่ตายหาไปนี่แน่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  อย่าไปดู พวกคุณจ้องอะไรคุณคิดว่าเกมมันจะมีมากกว่านี้เหรอคือเกมมันมีแค่นี้อะพวกคุณเอาอะไรมากอะเกมมือถือมันมีแค่นี้อะมันมีแค่นี้เข้าใจไหมมันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้ สงครามต่อไปเราจะลุยกันแบบรวดเร็วและฉับพลันเราจะบุกเข้าไปถึง2 stage Come on let's go โดยทหารราบ3นายโจมตีถ้าเกิดทีมเรามีแต่หมอทหารราบแค่3นาย เราจะปล่อยแต่หมอนะจะปล่อยหมอจำนวน16นาย <laughs> ไปเลยหมอไปเลยหมอลุยมันหมอทหารเราจะเป็นอมตะ เพราะว่ามีหมอถึง13ตัวยังไงล่ะ ลุยมันหมอ เนื่องจากว่าไอ้นี่มันเกะกะลูกตานะ บึ้มมันเลยแค่ตังค์ไม่พออ่ะพอแล้วดีไปเลยหมอ <laughs> กิกี้ตรงนี้ยังไม่ตายเลย <laughs> ลุยมันลุยมัน ลุยมันเลยหมอ <laughs> หมอกี่ตัวแล้ววะเนี่ย หมอเต็มไปหมดเลย ไปเลยพลทหาร grenade launcher ไปเลย ไปเลยไปเลย ลอยลอย พลทหาร grenade ลุยต่อ แล้วมีหมอถ้าเราปกป้องหมอได้เราจะบุกได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยไร้กังวล ปิ้ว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 อะไรอะตรงนั้นอะ ลุยมันลุยมัน ลุยมันลุยมันทุกคนเล็งตรงนี้ ยิงเข้าไป ฉันช่วยฉันช่วยนี่แหละนี่แหละโถมทุก item เผามันเผามันบลี burn baby burn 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 ให้เผามันมือกระทะไปเลย โอ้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 จอสั่น เพิ่ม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  เออ โอ้โอ้โอ้นี่แหละนี่นี่แหละ ตุ่มตุ่ม ตุ่ม โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างกับเกม Guns Up Mobile หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะหวังว่าทุกคนคงจะถูกใจเกมนี้กันพอสมควรเลยนะเกมมันก็สนุกแหละแต่ก็เล่นข้ามเวลาได้พอสมควรเลยใช่ผมเอามาเล่นข้ามเวลาน่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนว่าคลิปของเราอัปโหลดแล้วคุณจะได้เห็นคลิปของเราเป็นคนแรกเลยอย่าลืมนะกระดิ่งต้องกดนะเว้ยไม่กดไม่เห็นคลิปนะเอาจริงๆนะเพราะพักนี้มันไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่ต้องกดกระดิ่งนะต้องกดกระดิ่งด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม part ต่อไปจะเป็นเกมอะไรมาคอยติดตามดูกันนะอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปหาโหลดมาแล้วก็ถ้าเกิดเกมไม่แพงเกินไปผมก็จะซื้อมาเล่นให้ดูเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ see you have a good time บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่พลทหาร